ที่เราไปออกรายการ
แบบว่าคนออกรายการแล้วเหมือนมันมีข่าวมาว่าเราอะเสียศูนย์หลังจากที่แบบว่าวิวาห์ล่มตอนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆอาจจะเป็นพาดหัวข่าวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นอ๋อเหมือนเหมือนอาต่อยถามอาต่อยคงถามว่าเอ่อทำไมถึงไม่มีข่าวว่ามีมีแฟนหรือว่าคบกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนก็จันก็บอกว่าคือด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงจากประสบการณ์อะไรที่มันผ่านมาต่อไปนี้คือ เราก็อยากจะแน่ใจก่อนว่าคนที่เราจะเปิดเผยต่อไปก็คือคนที่เราแบบอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยอะไรอย่างงี้
อืม
ก็อาจจะเป็นแบบพาดหัวมั้งอะไรอย่างงี้
เออ
แสดงว่าแสดงว่าเรื่องนั้นมันยังแบบทำให้ฝังใจกับเราอยู่
ไม่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเราอยากจะแบบว่าเออคนที่ต่อไปที่เราจะเปิดเผยก็คือคนที่ที่เราชัวร์แล้วแค่นั้นเองใช่
ก็คือไม่ไม่เคยเสียศูนย์กับเรื่องนี้ หรือว่าอาจจะมีแต่ผ่านมาแล้ว
อุ้ยผ่านมาเป็นสิบปีแล้วอ่ะก็เลยแบบเฉยๆแล้ว
อืม คือแข็งแรงแล้วว่างี้ตอนนั้นแต่ว่ายัง
โอ้ strong มาก strong มานานแล้ว
ยังแต่ยังไม่เจอใครที่แบบว่า
แต่ยังไม่เจอมานะยังไม่เจอใครแค่นั้นเองใช่
เออ ช่วงนี้คือมันเพราะอะไรคะพี่จันเหมือนแบบมันพักมาก็นานแล้วเนอะเกี่ยวกับ
พี่ก็มีเรื่อยๆแหละแต่พี่แค่ไม่ได้บอกโอ้โห
หัวใจ เออ
ไม่ใช่
เราก็ไม่ได้ว่าง
<laughs> ไม่พี่ก็ก็จะมีคนมาคุยแต่พี่ก็แค่อยากแบบว่าให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยบอกยังไงก็คือเราก็เป็นผู้หญิงอ่ะแล้วเราก็อายุเราก็ไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
คือคือ
เออเออ
เราก็แบบว่าอยากชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือเอาจริงๆสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยว่าง แต่แค่ว่าไม่ได้บอกใครแค่นั้นงี้
เออ
อืม
สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะมาโกหกในนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่แหมผู้
ใช่
เออ
หญิงเราก็ก็มีคุยบ้างอ่ะจะบอกว่าไม่มีคุยเลยมันก็ผิดปกติใช่ปะล่ะ
อืม
ลูกก็มีคุยบ้าง
เออ
เออเริ่มเริ่มมี
อย่างด่านด่านสำด่านสำคัญของเราอะไรเงี้ยที่ที่แบบในการคัดคนอะไรมันคือใครคะ
อ้อมกลับมาก่อน <laughs> ด่านสำคัญนะคะก็คือเข้าใจงานเราอะไรเงี้ย
เออ อืม
ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาบทละครแต่ละละเรื่องที่ได้ลิขิตริษยาเพลงคนเริงเมืองอะไรอย่างเงี้ยพอเราโตขึ้นบทละครที่เราได้รับก็จะหลากหลายขึ้นมีถึงถึงเนื้อถึงตัวมากขึ้นจริงๆการที่เราแบบยังไม่มีแฟนหรือว่ายังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครแน่นอนมันก็ทำให้เราทำงานได้เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไม่ต้องเกรงใจเพราะไม่งั้นเราก็ต้องเกรงใจทางบ้านแฟนเราหรือว่าอะไรยังไงเพราะด้วยความที่ยังไงก็คือจะปฏิเสธว่าคนไทยไม่แคร์เลยก็ก็ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้บทบาทต่างๆที่เราได้รับเล่นมันทำให้คนที่เขาอยากเข้ามาหาเราเข้าใจเราผิดไปจากแบบมันอาจจะเราดูเป็นคนร้ายหรือว่าเป็นคนแรงตามบทละครอะไร
จริงๆเราปกติอยู่แล้วเพราะว่าคือเราพอเวลาคัดปุ๊บเราก็เป็นเราตามปกติอย่างเงี้ยก็ถ้าผู้ชายคนไหนที่เข้ามาแล้วเหมือนแบบว่าถือว่าจะเข้าใจผิดหรือคิดว่าเราแรงตามบทละครที่เราเล่นอันนี้ก็คือเราตัดทิ้งเลย
อืม
พอรู้สึกว่า เออถ้าถ้าไม่เข้าใจว่าการแสดงคือการแสดงอันนี้ก็คือคงยากที่แบบจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่ในจุดที่ไม่ใช่เด็กๆที่จะมานั่งแบบอืมมันเนี่ย
ตัดทิ้งไปเยอะไหมคะ
มีบ้างมีบ้างค่ะ
อืมจริงๆเริ่มมีคน
แต่ว่าเราเองก็ไม่ค่อยมีแบบว่าสิบปีคือแบบไม่มีภาพหลุดไปไหนมาไหนกับใครไม่มีแบบคนแอบถ่ายอะไรเลยอย่างเงี้ยคือเพราะอะไรคะไม่มีการเดทเกิดขึ้น
เพราะว่าพี่ปลอมตัวโอ้ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นก็มันไม่มีอะค่ะอะไรเงี้ยอืมใช่
เออแต่เราก็ไปไหนปกติใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ใช่
ก็ไม่มีใช่ไหมครับพี่จัน
ก็ปกติ
เออคุยปกติ
โสดสนิท สนิทไหมครับโสด
มีคนคุย
เดี๋ยวถ้าพี่มีคนไหนพี่จะรีบบอกเลย เพราะว่าอาจจะบางคนอาจจะมีแบบว่าอะไรที่แบบแอบแฝงเอาไว้เดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยจับตาเป็นนักสืบ
เออ เออ
คนที่เข้ามา
แอบยิ้มทำไมอ่ะ
พี่จันคนที่เข้ามาจะต้องเป็นในวงการไหมหรือว่าอาชีพอะไรก็ได้ครับ
ในวงการก็ไม่ค่อยมีใครจีบพี่เลยอ่ะ <laughs> มีแต่นอกวงการนะคะ
เออ อา
ใช่
อะ ถามเรื่องอุบัติเหตุนิดหนึ่งค่ะ ที่เราไปดูคอนเสิร์ต เออ ที่เราเหมือนแบบโพสต์เตือนเรื่องอุบัติเหตุแท่งไฟ อะไรพวกนั้นน่ะ
จริงๆแล้วมันคือการสนุกสนานเกินที่เรา
เกินลิมิต
ด้วยความที่แท่งไฟมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบพลาสติกที่มาประกบกันแล้วมันค่อนข้างคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เวลาเราเต้นเราก็จะอินใน music ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็แบบจะมีการบาดอะไรเงี้ยเกิดขึ้น
เออ เออ
ก็คือแบบให้ระวังแค่นั้น เพราะบางทีเราสนุกอยู่ในในมุมของเราอย่างเงี้ย แต่เราอาจจะไปแบบ
อา โดนคนอื่น
โดนคนอื่นได้ เพราะบกบกมันฟุ้งไปอย่างนี้เลยอ่ะ ดีที่แบบชาวอากาเซ่เหมือนกันเขาไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ เออ คือวัน วันนั้นคือเหตุการณ์ก็ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่แต่พี่ทำอย่างเงี้ยสองรอบแล้ว หมายถึงว่าสนุกเกินอย่างเงี้ยสองรอบแล้ว
เออ
เหมือนโพสต์แบบเตือนตัวเองให้ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็คือเป็นการดึงสติตัวเอง ไม่ได้บอก ไม่ได้เตือนคนอื่นสักเท่าไร
เพราะว่าเราทำใส่คนอื่น คนอื่นไม่ได้ทำใส่เรา
<chuckles> เออ